ดราม่าสนั่นเลยครับ แพรวพราวแสงทองกับแฟนหนุ่มนะครับผมพระเอกซันวงศธร หวิดโดนจับ ที่ประเทศเกาหลีเกิดอะไรขึ้นครับ แฟนคลับ FC นะครับแล้วก็คนไทยเองเนี่ยจวกยับเลยว่าไม่ควรทำแบบนี้โดยเด็ดขาดเป็นข้อห้ามอันดับที่1เลยของการไปเยือนประเทศเกาหลีในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องรู้นะครับรู้กฎหมายหรือว่ารู้ข้อควรปฏิบัติในข้อนี้ มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง มันเกิดอีหยังขึ้นอะผมนะครับผมก็ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะ จากทาง เฟซทางเพจของน้องซันไมค์ทองคำ7นะครับ ที่เขาลงคลิปนี้ไว้นะนั่งกินอาหารกันอยู่ตอนแรกก็มองว่าไม่มีอะไรนะครับ ก็มีการ นั่งกินอาหารกับแฟนสาว น่าจะเป็นอาหารเกาหลีใช่ไหม
เกาหลีไม่ได้กินไก่
อาหารเกาหลี
เดี๋ยวประมาณสักดึกๆเดี๋ยวเข้าไปกินไก่ ลองชิมอันนี้ก่อน
ดูไปด้วยกันนะครับ ก็ปกติธรรมดาเราก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่มัน เสี่ยงหรือว่า จะไป หวิดโดนจับหรืออะไรยังไงตรงไหนเลยก็แค่นั่งกินข้าวปกติ
เราลองดูต่อไปครับ สั่งอะไรไปบ้าง
เขาบอกว่ารอดูต่อไปว่าสั่งอะไรไปบ้าง นี่แหละพี่น้องครับ ตรงนี้แหละครับ ตอนนี้แหละครับคือสำคัญเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ว้าวอีกหนึ่งอย่าง
เห็นไหม เห็นไหม เป็นช่วงที่เขาแพนกล้องนะครับเขาแพนกล้องไป บรรยากาศรอบๆในร้านอาหารนะครับ ซึ่ง ในภาพในวิดีโอดังกล่าวเนี่ย ที่โพสต์ผ่าน Facebook น้องซันไมค์ทองคำ7เนี่ย เขาติดภาพ ของ บุคคลอื่น อยู่ในนั้นด้วยครับ แล้วทีนี้พอหลังจากที่ทางพระเอกซันได้ลงคลิปนี้ลงไปนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยว่าเนี่ยอย่าแพนกล้องแบบนี้นะคะเกาหลีเนี่ยเขาเคร่งเรื่องการถูกแอบถ่ายในร้านอาหารในรถไฟใต้ดินหรือในที่สาธารณะมากๆเลย คนเยอะเนี่ยเสี่ยงได้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่ะสังเกต สิคะว่าทำไมมือถือของเกาหลีเนี่ย เขาจะมีเสียงถ่ายรูปที่เสียงแชะเนี่ยแล้วมันจะปิดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะป้องกันการแอบถ่ายอันนี้คือกฎหมายของเขานะครับ แล้วก็ในช่วงนี้หน้าร้อนก็ระวังเรื่อง heat stroke นะคะ ชุดบางๆรองเท้า ใส่สบายๆจะดีกว่าค่ะ คือบางคนก็บอกว่า บางคนก็มาคอมเมนต์อีกนะคะบอกว่าอย่าแพนกล้องนะคะ ถ้าโดนคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาฟ้องเราได้นะคะ ทีนี้ก็บอกคนนี้ก็บอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถอย่าไปสนคำคนใช้ชีวิตให้มีคุณค่าใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ให้มีค่าตลอดปีตลอดไปรักนะแพรวซานคืออันเนี้ย เราเห็นด้วยกับทาง แฟนคลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเข้ามาเตือนนะเราคิดว่า คอมเมนต์เนี่ยตรงนี้มีประโยชน์มากๆเพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในเกาหลีอีก เดินทางกลับพรุ่งนี้ไหมหรือว่าคืนนี้อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เนี่ยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเกาหลีเขาห้ามถ่าย เขาห้ามถ่ายเขาเด้อระวังนะคะเขาด่าเอาเด้อหรือฟ้องก็ได้เนี่ยคือคอมเมนต์อ่ะมันมีบางคอมเมนต์ที่ผมรู้แหละว่าเขาไม่ได้แซะเขาอาจจะเป็นห่วงจริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้ระวังเนาะ นี่ก็บอกว่าพวกขี้อิจฉาเห็นคนเขามีความสุขแล้วตัวเองแบกทุกข์ไว้เต็มสมองอิจฉาคนปุ๊บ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 คือโอเคคือมันแล้วแต่คนมองแต่ส่วนผมคิดว่าการที่ หลายๆคนเข้ามาเตือนแล้วก็เข้ามา คอมเมนต์แบบว่าในเชิงที่ให้ระมัดระวังอันนี้ก็เป็นการดีนะครับเพราะว่า ผมเคยแอบไปอ่านเจอเหมือนกันเพราะว่าในตอนนั้นที่ผมจะเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีเนี่ยมันมีข้อห้ามนี้จริงๆแล้วก็มันอยู่ใน list อันดับต้นๆเลยเป็นสิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดเมื่อไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยมีหลายคอมเมนต์เลยนะที่บอกว่าให้ระวังให้ระวังให้ระวัง คนนี้บอกว่า หวังดีเยอะจัดประสงค์ร้ายป่ะ คือมันอยู่ที่มุมมองพี่น้องครับถ้าเราจะมองแบบนั้นก็ มันก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าผมคิดว่ามีคนเตือนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ที่ประเทศเขาแล้วทั้งคู่ไม่รู้มันก็ไม่ใช่ ไม่รู้แล้วก็คือเผลอพลั้งทำไปมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพียงแต่ว่าพอมีคนเตือนแล้วพอเราได้รู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังแค่นั้นเอง ผมจะอ่านอันนี้ให้ฟังนะพี่น้อง คือใน การที่เราค้นหาเนาะที่บอกว่าจะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย ค้นหาว่า เราต้องเตรียมตัวยังไง ก็คือการเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวเกาหลีนะครับเขาบอกว่าหลายคนกลับมองว่าเขามาแซะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงเนี่ยคือ ก่อนไปเกาหลีนะครับผม ก่อนไปเกาหลีต้องรู้ข้อห้ามอะไรที่ไม่ควรทำเพื่อการท่องเที่ยวอย่างสบายใจนี่นะฮะข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ 1. ห้ามแอบถ่ายรูปในที่สาธารณะครับ ฮะ คนเกาหลีนะครับให้ความสำคัญในเรื่องการเคารพสิทธิส่วนบุคคลมากที่สุดครับ สังเกตได้จากโทรศัพท์มือถือในประเทศเกาหลีใต้นะครับผมที่จะไม่สามารถปิดเสียงชัตเตอร์ของกล้องเวลาถ่ายรูปได้ นั่นก็เพื่อป้องกันการแอบถ่ายนั่นเอง ดังนั้นเราคนไทยเวลาไปเที่ยวเกาหลีนะครับผมก็อย่าไปแอบถ่ายรูปโอปป้าหล่อๆหรือโอนี่สวยๆแล้วมาลงโซเชียลเด็ดขาด เราต้องได้รับการอนุญาตนะครับจากเจ้าตัวก่อน มิฉะนั้นนะครับผมจะมีโทษจำคุก 7 ปีครับ แล้วก็ปรับถึง 30 ล้านวอนเลยทีเดียว ข้อ 2 นะครับ ชิดขวาขณะขึ้นลงบันไดไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินขึ้นลงบันไดนะครับ ไปที่ไหนในเกาหลีใต้เนี่ย ขอให้เดินชิดขวาเข้าไว้นะครับผม แล้วก็ถ้าอยู่ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย แล้วต้องรีบรีบเดินหรือวิ่งเนี่ย ก็ค่อยชิดซ้ายเหมือนบ้านเรานั่นเอง อ๋อ รีบประมาณนี้มั้ง ข้อ 3 นะครับผม ข้อที่ควรรู้นะครับ ให้และรับของเนี่ยด้วย 2 มือ เวลารับของจากใครก็ช่างต้องรับด้วย 2 มือ เวลาให้ก็ต้องให้ด้วย 2 มือประมาณนี้เนาะ น่าจะเป็นมารยาทของเขานั่นแหละครับ ข้อต่อไปข้อ 4 นะครับ ห้ามปักตะเกียบไว้บนอาหารก็เหมือนที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ แล้วก็ข้อ 5 ครับ ข้อ 5 ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ห้ามนำยาลดน้ำหนัก พืชผักหรือผลไม้ครับ เข้าประเทศเกาหลี ยาลดน้ำหนักนะครับผมเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศเกาหลี ดังนั้นถ้าไม่อยากโดนส่งกลับประเทศ ก็ห้ามนำเข้ามาเด็ดขาดนะครับผม รวมไปถึงอาหารจำพวกพืชผักผลไม้นะครับ ที่มีเมล็ดเนี่ย และอาหารบางประเภทนะครับ ก็ห้ามนำเข้าประเทศเกาหลีด้วยเช่นกันครับ เช่นหมูยอ ส้ม มะเขือเทศ องุ่นน้อยหน่าเป็นต้นครับ แล้วก็ต้นไม้ดอกไม้ครับ และดินนะครับผม ดินที่ว่าเอาไว้ปลูกพืชปลูกผักเนี่ย ก็ห้ามนำเข้ามาเช่นกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเนื้อ เดี๋ยวนะ สัตว์เลี้ยงก็ห้ามนำเข้าอีกเช่นกัน อ๋อ สัตว์เลี้ยงนี่ก็น่าจะเอาเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ข้อ 6 นะครับผม เมื่อใช้ชักโครกเสร็จเนี่ยให้ปิดฝาทันที ข้อ 7 ก็คือทานแล้วให้เก็บภาชนะ ข้อ 8 นะครับผมห้ามส่งเสียงดังบนรถแท็กซี่บนรถสาธารณะทุกประเภท ข้อ 9 นะครับ ห้ามนำเงิน เกินกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐเข้าหรือออกประเทศเกาหลีนะครับ ข้อ 10 นะครับผมห้ามต่อราคาสินค้าในร้านที่มีป้ายบอกชัดเจนครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับก็คือเป็นข้อที่ควรรู้ไว้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเกาหลีอย่างสบายใจนะครับพี่น้องอ่ะผมก็ได้เห็นเนี่ยช่วงนี้มีข่าวแบบกระแสของทางพระเอกนางเอกเนาะที่เขาได้ไปเที่ยวเกาหลีไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลงเครื่องลุคแรกใช่ไหมที่นางเอกใส่ชุด ก็กลายเป็นกระแสไหนจะมีข่าวลือว่าเสียงดังนู่นนั่นคือคนเขาจ้องจับผิดเราอันนี้มันคนเขาจ้องจับผิดพระเอกนางเอกอันนี้มันจริง แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ที่เขาติหรือว่าเขา แนะนำหรือเตือนเข้าไปผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็ต้อง ระวังไว้ดีกว่าเนาะ ระวังไว้นะครับเพราะเขามีกฎหมายตรงนี้รองรับอยู่นะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บอกโจ้ดีไซน์ก็ขอมาแสดงความเป็นห่วงแล้วก็ห่วงใยแล้วผมก็ อยากจะพูดในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันเผื่อคนไทยที่อยากจะไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องระวังไว้แล้วก็พระเอกนางเอกก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เกาหลีอยู่เลยก็อยากให้เขาก็ระมัดระวังในการที่จะถ่ายแบบ ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยลงไปเนาะ เพราะอาจจะ ติดคนอื่นแล้วก็ถ้าเขาไม่ยอมจริงๆเนี่ยมันก็ต้อง อาจจะถึงเรื่องของแบบคดีความก็เป็นได้นะครับพี่น้องครับอ่ะโอเคครับก็ส่งกำลังใจให้กับ SP นะครับเที่ยวให้สนุกชาร์จแบตให้เต็มที่นะครับกลับมาสู้งานต่ออ่ะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ